สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MyBenFamily นะคะ วันนี้นะคะเอยก็จะมาทำการรีวิวนะคะ กระเป๋า เอยคิดว่ามันเป็นรุ่นฮิตรุ่นหนึ่งเลยนะแล้วก็เป็นแบรนด์ Goyard นะคะ ถ้าเกิดดูจากหน้าปกก็จะรู้แล้วว่าคือรุ่นอะไรนะคะ มันก็คือ goyardbucket นั่นเองนะคะ goyardbucketbag นะคะ แต่ว่าเขาจะมีชื่อทางการของเขานะ ว่า Petit Flot หรืออะไรสักอย่าง อ่ะ เดี๋ยวเอยขึ้นให้นะจ๊ะทุกคน ซึ่งใบนี้นะคะ เอยทำการ pre-order มาน่าจะประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะทุกคน ตั้งแต่สมัยที่แบบกระเป๋ารุ่นเนี้ย ยังเป็นกระเป๋าที่แบบสีดำสายน้ำตาลกับสีดำสายดำอ่ะเป็นคนละราคากันกับสีอื่นๆอ่ะก็คือสีดำจะเป็นสีที่ถูกที่สุดนะคะ ตอนนั้นที่เอยได้มา ใบเนี้ยเอยได้มาแบบเลข6อ่ะทุกคน6ต้นๆอ่ะ ถ้าเอยจำไม่ผิดนะทุกคน ประมาณนั้นเลย เป็นการ pre-order นะคะ ซึ่งตอนเนี้ย Goyard อะสำหรับทุกสีอะจะราคาเท่ากันหมดแล้วนะคะ ยกเว้นสีที่เป็น Special Color Special Edition อะไรทั้งหลายนั้น อันนั้นก็อาจจะมีราคาแพงกว่าตัวอื่นเป็นพิเศษนะคะ แต่สีที่เป็นสีปกติทั่วไปที่มีขายปกติอ่ะก็คือจะราคาเท่ากันหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นดำขอบน้ำตาลหรือดำขอบดำเขียวเหลืองส้มแดงอื่นๆนะคะ ก็คือตอนนี้เท่ากันหมดแล้วนะคะ ก็ถือว่าโชคดีมากๆ คือเป็นคนที่แบบชอบสีดำไง ก็เลยแบบเหมือนเวลาซื้ออะไรก็จะเป็นโทนดำไปซะส่วนใหญ่อะไรอย่างงี้นะคะ มันก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเราอะได้ถูกกว่าชาวบ้านเขาเนาะนิดนึงอะไรประมาณเนี้ย แล้วยิ่งตอนเนี้ยดำคือเท่ากับสีอื่นไปแล้วด้วย ก็ยิ่งคุ้มเข้าไปอีกนะคะทุกคน นี่นะคะ เดี๋ยวเอยจะขึ้นไซส์ให้นะคะ อ้างอิงนะคะ ไซส์จากในเว็บไซต์นะคะทุกคน คือจุดเริ่มต้นของการอยากได้กระเป๋าใบนี้คือเอยเห็นคนคนหนึ่งอะสะพายอยู่ตอนเอยไปเดินที่ห้าง แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยกระเป๋าใบนี้มันเป็น bucket ที่แบบไซส์ดูแบบไม่ใหญ่เกินไป แล้วสายเขาอะก็ไม่ยาวเกินไป เนี่ยนะคะ ถ้าเกิดรูดอะน้องยิ่งจะแบบดูเล็กเข้าไปอีกเลยนะทุกคน เนี่ยถ้ารูดอะ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยได้รูดหรอกเอยก็แบบ ตอนนี้หนังของเอยมันเริ่มนิ่มไปหมดแล้วนะ มันก็เลยต้องแอบผูกไว้นิดนึงนะคะ ถ้าเกิดจะแบบรูดอะ เนี่ยไซส์น้องแบบน่ารักมาก กำลังดีสุดๆอะ ก้นกระเป๋านะคะ จะเป็นแคนวาสนะ ลายแบบ Goyard เลยนะคะทุกคน ตัวกระเป๋าตรงนี้ก็คือจะเป็นลาย Goyard ทั้งหมดนะคะ ด้านหน้าที่รูดก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ส่วนด้านข้าง ก็จะเป็น lining ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ของเอยเป็นหนังสีน้ำตาลนะ แล้วตรงนี้อ่ะก็จะมีหมุดเงินเงินหนึ่งอันนะคะ สองอันทุกคน มีที่ก้นกระเป๋าตรงนี้กับตรงนี้ ซึ่งมันจะเป็นตัวที่เอาไว้ล็อกสาย เดี๋ยวเอยจะเอาให้ดู สองฝั่งน่ะจะเหมือนกันนะคะ จะมีสองจุดตรงนี้กับตรงนี้ ซึ่งตรงนี้คือเอาไว้ปรับสายนะคะ เดี๋ยวจะมาแกะข้างในให้ดูนะคะ รุ่นนี้สามารถปรับสายได้ ซึ่งมัน work มากๆทุกคน มันดีงามมากๆ นี่ ถ้าทุกคนเห็นนะคะ ข้างในเนี่ยไอหมุดที่อยู่ก้นกระเป๋าก็คือเอาไว้ยึด กับสายกระเป๋านะคะ แล้วหมุดตรงนี้ก็คือเอาไว้ยึดสายกระเป๋าอีกเช่นกัน นี่ ถ้าดูตำแหน่งตรงนี้นะทุกคน เห็นไหม คือเป็นการยึดสองจุด ก้นกระเป๋า ก้นกระเป๋า แล้วก็ปากกระเป๋าแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นกระเป๋าใบนี้มันจะสามารถปรับระดับได้ประมาณ คิดว่าประมาณ3ระดับนะทุกคน ก็คือ ติดทั้งสองข้างอยู่ที่ก้นกระเป๋านะคะ ก็จะได้ความยาวที่เป็นความยาวสั้นที่สุดนะคะ ซึ่งเป็นความยาวที่เอยใช้อยู่ เป็นความยาวที่เอยชอบนะทุกคน เดี๋ยวไว้เอย try on ให้ดู แล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือปรับ เอาอันเนี้ยขึ้นมาอยู่ที่ step บนนะคะ ข้างหนึ่ง มันก็จะเป็นความยาวที่ยาวขึ้นมา ยังไม่ได้ยาวที่สุด ยาวเป็นอันดับที่2หรืออีกวิธีหนึ่งก็คือทุกคนปรับ จากตัวก้นสุดขึ้นมาไว้ปากกระเป๋าทั้งสองตำแหน่งเลย อันนี้ก็จะเป็นตำแหน่งที่ได้สายกระเป๋าที่ยาวที่สุดนะคะทุกคนสำหรับใครที่แบบ ไซส์แบบอวบๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอยากจะ cross body แล้วแบบรู้สึกว่ากลัวว่ามันจะติดเกินไปมันก็ยังปรับได้นะถึง3ระดับนะทุกคน ชอบมากใบเนี้ยใช้มาแบบ 2-3 ปีแล้วอะไม่รู้สึกเบื่อเลยแต่หมายถึงว่าก็มีการสลับใช้กับใบอื่นนะคะทุกคนไม่ได้ใช้น้องแค่ใบเดียวนะคะ เนี่ยตัวหนังข้างหน้านี้ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ เนี่ยเขาจะเป็นเหมือนผูกปมไว้แบบง่ายๆเลยแต่คือ Goyard ไอ้ว่าการแบบเดินส่งเดินเส้นอะไรเขาอะโอเคเลยนะทุกคน เนี่ย ใบนี้ที่เอยได้ pre-order มาก็คือแบบ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเรื่องการเดินเส้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ข้อดีของน้องอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยตรงขอบ ก้นกระเป๋าเขาตรงเนี้ย มันเป็นหนังใช่ไหมคะหนังสีน้ำตาลอันเนี้ยเอยว่ามันก็คือทำให้น้องอะ มีความทนทานนะหมายถึงว่ามุมด้านข้างตรงนี้มันจะเป็นมุมที่แบบถ้ามีการเสียดสีอะเวลาเราหิ้วเราสะพายนู่นนี่นั่นอะตรงเนี้ยมันจะเป็นจุดที่แบบรับการเสียดสีเยอะซึ่งของเอยก็มีรอยนะเนี่ยเอยก็ใช้งานอะก็มีรอย แต่คือเอยคิดว่ามันก็น่าจะทนกว่าการที่แบบเป็นหนังแคนวาสไปเลยเหมือนพวกรุ่นที่เป็น tote bag อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลืมให้ดูตรงนี้ เนี่ยที่เป็นด้านเดียวกับตัวที่รูดนะคะเนี่ยมันจะมีโลโก้ Goyard อยู่ทุกคน เห็นไหมคะ นี่เป็นตัวปั๊มนะคะนี่ เอยถือว่าเอยได้ราคาดีมากเพราะว่าล่าสุดอะเอยไปเกาหลีใช่ปะเกาหลีอะหัก tax คืนแล้วอะ สีที่เขามีขายอยู่ปัจจุบันที่เป็นไม่ใช่สีพิเศษอะก็จะราคาหลัง tax อยู่ประมาณ 72,000 73,000นะประมาณนี้คร่าวๆอาจจะบวกลบตามอัตราแลกเปลี่ยนนะคะทุกคน ด้านในก็เป็นผ้าแคนวาสนะคะเนี่ย ผ้าแคนวาสสีขาวๆแบบนี้นะคะซึ่ง แนะนำเลยว่ารุ่นนี้ทุกคน ควรที่จะ ซื้อไอ้ตัว bag organizer มาใส่นะเพื่อรักษาสภาพของผ้าแคนวาสนะคะไม่ให้มันแบบ สกปรกหรือดำนะซึ่งเอยอ่ะก็ สั่งมาใช้ตั้งแต่ตอนที่ซื้อกระเป๋าใบนี้มาเลยนะ pre-order มาเดี๋ยวไปหยิบก่อน นี่อันนี้ก็คือ organizer นะที่เอยซื้อมานะคะ จะเป็นของแบรนด์ซามอก้านะทุกคนเนี่ย ซามอก้าเห็นไหมจ๊ะ ซามอก้าก็คือจะเป็นแบรนด์ bag organizer ของประเทศเกาหลีนะทุกคนเกาหลีใต้จะมีซามอก้ากับอีกแบรนด์หนึ่งอะที่ดังๆอะ อันนี้ไอ้สั่งร้าน pre-order ให้ pre มานะจำราคาไม่ได้แล้วว่าเท่าไหร่แต่เดี๋ยวถ้าเอยเจอราคาเดี๋ยวเอยจะขึ้นราคาให้นะคะ ซามอก้า ไม่แน่ใจเหมือนกันจำไม่ได้แล้วว่าเอยสั่งเป็นมันจะมีตัวความหนา1มิล1มิลลิเมตรกับ2มิลลิเมตรนะทุกคนเวลาสั่งไอตัว organizer ของซามอก้าเนี่ย แล้วก็ด้านใน ขอเอาของออกแป๊บนึง ด้านในเขาเป็นอย่างนี้เดี๋ยวความรก ทุกคนมองข้ามความรกนะ คือนี่ ฝั่งนี้เห็นไหมคะเขาก็จะมีเป็น pocket เล็กๆให้สองฝั่งซ้ายขวา เพื่อให้เราใส่นู่นนี่นั่นจัดระเบียบได้แล้วก็ตรงกลางก็เป็นช่อง ใหญ่ๆไปเลยนะทุกคน เนี่ยเอยก็จะแบบใส่เครื่องสำอางใส่พวกลิปกลอสใส่อะไรไปในนี้ได้เลยโดยที่ไม่รู้สึกผิดถ้าเกิดว่ามันเกิดการเลอะเทอะเปื้อนอะไรใดๆนะคะเพราะว่ามีตัวนี้รองรับแล้วแทนตัวนั้นนะคะ แล้วคือแบบ ความจุของกระเป๋ารุ่นเนี้ยคือมันดีมากๆทุกคนคือมันคุ้มค่ามันแบบ ใส่ของจำเป็นได้เกือบทุกอย่างเท่าที่เราจะต้องการเอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเอยใส่เข้าไปก่อนนะนี่ สวบ สวบสวบ นี่ นี่พอดีเป๊ะเลยทุกคน เอยจะพยายามใช้ organizer ที่เป็นสีแบบสว่างๆนะคะเพราะรู้สึกว่ามันจะทำให้เราหาของง่ายนะทุกคน เนี่ย คือใส่ได้หมดอะสากกระเบือยันเรือรบ เป็นกระเป๋าที่จุและดีมากๆ อย่างไอตัวกล้อง DJI ของเอยอันเนี้ย เอยก็ใส่เข้าไปในเนี้ย ด้ามโผล่ขึ้นมาไม่เป็นไร ก็โอเค ใส่ได้แบบเยอะมากๆ มือถือจะกี่เครื่องก็ใส่ลงไปได้เลย กระเป๋าตรงกระเป๋าตังนะคะ สมุดโน้ตอะไรแบบน่ารักน่ารักใส่ได้หมด เอยคิดว่า มือถือ iPad mini ใส่ได้นะ เดี๋ยวไปหยิบ iPad mini มาให้ทุกคนดูก่อน นี่ทุกคน iPad mini ค่ะ นี่ทุกคน iPad mini ใส่ลงไปเลยจ๋อม อาจจะแบบโผล่นิดนึง แต่ว่าไม่ใช่ปัญหานะ คือเวลาหิ้วมันก็ยังแบบได้อะ ตอนนี้ที่เอยใช้อะคือสายน้องก็คือแบบ นิ่มไปหมดแล้วนะคะ เพราะว่าใช้อย่างแบบคุ้มค่าน่ะ ใช้บ่อย ในช่วงที่ซื้อมาแรกๆใช้บ่อย แล้วก็คือแม้ว่าเวลาจะผ่านไปแบบเป็นปีๆแล้วอะ2 ปี 3 ปีแล้วอะแบบ พอเราหยิบเขามาใช้อะเราก็ยังรู้สึกว่าเขายังน่าใช้อยู่อะเขายังน่ารักอยู่ เขายังสวยอยู่ เขายังแบบคุ้มค่า เขายังแบบ ใส่ของยังถูกใจเราอยู่อะดูไม่เชยไม่ตกเทรนอะมันดูแบบ คุ้มจริงๆอะใบเนี้ยทุกคน อยากจะเป็นกระเป๋าที่แบบแนะนำเลยนะสำหรับ Goyard รุ่นนี้นะทุกคน ใครที่จะเข้า Goyard อะ เอยว่ารุ่นเนี้ย เอยชอบมากกว่ารุ่นที่เป็น tote อีกนะ รุ่น tote มันชื่อรุ่นอะไรนะจำชื่อไม่ได้ละ ซึ่งเอยซื้อไว้ไซส์ GM ไม่ค่อยได้ใช้เลยเพราะมันใหญ่เกินไปอะค่ะ เดี๋ยวไว้วันหลังจะมารีวิวไซส์ GM ให้ดูนะทุกคน แล้วก็มีซื้อ bag organizer ไว้ด้วย เนี่ย คุ้มมากๆ ก็แนะนำนะคะ ใครที่กำลังมองหากระเป๋า Goyard อยู่สักหนึ่งใบรุ่นนี้ ลองเอาไว้คิดในใจเล่นๆนะคะ เดี๋ยวจะมา try on ให้ดูค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง MyBenFamily ของพวกเราด้วยนะคะ บาย